คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดปีนี้มีเสน่ห์เป็นสีแก่ตัวเอง ยามที่ตกทุกข์ก็มักจะมีคนมาคอยช่วยเหลือเสมอ มีวาสนาดี นิสัยของคนเกิดวันจันทร์ มีความอ่อนหวานอ่อนโยน พูดจาโน้มน้าวให้คนประทับใจได้ดี อารมณ์แปรปรวนง่าย แม้อ่อนโยน แต่โมโหร้าย แต่ก็หายได้เร็ว รสนิยมดี ทั้งด้านการแต่งกายและด้านอื่นๆ เป็นคนเจ้าระเบียบ แต่รู้จักคิด มีความรอบคอบ สุขุม และมีความประนีประนอมนุ่มนวล ไม่ก้าวร้าว เป็นคนใฝ่ความรู้ มีปัญญาดี รักครอบครัว มุ่งมั่นอดทน ช่างคิดช่างฝัน หวั่นไหวง่าย แต่ก็เข้มแข็ง สุขภาพไม่ค่อยดี มักเจ็บป่วย จนวัยกลางคนล่วงไปแล้ว อาการป่วยจะดีขึ้น หมั่นทำบุญทำทาน โรคภัยต่างๆ จะหายและเบาบางลง คนเกิดวันจันทร์ชะตาชีวิตมีอยู่สองกรณี หนึ่ง เกิดข้างขึ้น ดวงชะตาจะยิ่งรุ่งโรจน์สดใสวาสนาดีมาก สอง เกิดข้างแรมจะอาภัพคู่ วาสนาน้อยกว่าข้างขึ้น คนเกิดวันจันทร์ต้องระวังเกี่ยวกับความคิดหรือการคิดมาก ควรผ่อนคลายความตึงเครียดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเสียบ้าง และอย่าเก็บเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาคิด